เพราะกิเลสเป็นตัวเผาใจเรานั่นเองตัวที่สร้างความทุกข์ให้กับใจเรา ถึงแม้มันจะหลอกให้เราไปหาสิ่งที่คนในโลกสรรเสริญ หลอกให้เราไปหาลาภยศสรรเสริญสุข มาเสพก็ตาม แต่เราจะเห็นว่ามันเป็นของเป็นความสุขชั่วคราวเป็นความสุขที่ด้อยกว่าความสุขที่ได้จากการกำจัดกิเลสตัณหาให้มันหมดไปจากใจ เราต้องเห็นตรงนี้ด้วย แล้วกิเลสจะมาหลอกเราไม่ได้จะหลอกให้เราไปหาลาภยศสรรเสริญสุขไม่ได้ เพราะเราจะเห็นว่าลาภยศสรรเสริญสุขนี้มันเป็นทุกข์มากกว่าเป็นสุข ทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยง มีเจริญมันก็ต้องมีเสื่อมไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างในโลกนี้ มันอยู่ในกรอบของลาภยศสรรเสริญสุข ได้ลาภมาเดี๋ยวลาภก็เสื่อมได้ มีการเจริญลาภก็มีการเสื่อมลาภได้ มียศก็มีการเสื่อมยศได้ มีสรรเสริญก็มีนินทาได้ มีสุขก็มีทุกข์ได้ นั้นถ้าไปยุ่งกับ โลกธรรมทั้งสี่นี้แล้วจะต้องเจอ ความเสื่อมของโลกธรรม เพราะมันเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่แน่นอนมันเป็นของที่ยังต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เวลามันเจริญมันก็นำความสุขมาให้ เวลามันเสื่อมมันก็จะนำความทุกข์มาให้ อันนี้พิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็จะเห็นไตรลักษณ์ในสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่จิตถูกกิเลสหลอกให้ไปแสวงหากัน